ตอนที่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า ความหวาดกลัวถังโถม เหงื่อเปียกชุ่มไปทั่วทั้งแผ่นหลังของอันซี่ พายโกหกหรือ ทำไมเขาถึงพูดโกหก ถ้าพายโกหกเขาโกหกในส่วนไหนของเรื่องล่ะ ในเรื่องนี้ส่วนไหนจริงส่วนไหนเท็จกันแน่ การผจญภัยครั้งนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือควรจะพูดว่า ตนเข้าใจผิดไป อันซี่ตระหนักได้เป็นครั้งแรกกว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายอย่างที่เห็น ความเข้าใจของคนและการตีความก่อนของตนก่อนหน้านี้นั้นผิวเผินเกินไป อย่างไรก็ดี ไม่ว่าอันซี่จะเค้นสมองอย่างไร เขาก็นึกไม่ออกว่าทำไมพายถึงโกหก เขาเพียงแค่รู้สึกอย่างคลุมเครือว่ามีความจริงอันน่าสะพรึงกลัวอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด นั่นทำให้อันซี่รู้สึกอึดอัด เป็นอะไรไป เจียงจูสังเกตเห็นว่าอันซี่มีท่าทางแปลกไป ตอนนี้ผู้กำกับชื่อดังชาวฉีโจวคนนี้แลดูกระวนกระวาย อันซี่ยังคงไม่ตอบ เขาเงยหน้าขึ้นมองหน้าจอขนาดยักษ์ เขาอยากรู้ว่าความจริงคืออะไรกันแน่ เซี่ยในกำลังบอกอะไรกันแน่ในเรื่องราวเรื่อง เขาไม่รู้ตัวเลยว่ามือของเขากำลังสั่นเล็กน้อย บนหน้าจอขนาดยักษ์ หลังจากออกจากเกาะแล้วในที่สุดพายก็มาถึงฝั่ง ครั้งนี้ไม่ใช่เกาะ ที่นี่คือเจ้าโจของบลูสตาร์ เขารอดแล้ว เมื่อเท้าเหยียบขึ้นฝั่งความเหนื่อยล้าทำให้ร่างกายของเขาล้มลง ท่ามกลางความมึนงง เขาเห็นเสือกระโดดลงจากเรือชูชีพ เยียดกายอย่างเต็มที่ก่อนจะมุ่งหน้าเข้าป่า เมื่อมาถึงชายป่าเสือก็หยุดฝีเท้าลง ผมมั่นใจว่ามันจะมองกลับมาที่ผม หูของมันลูบไปด้านหลังส่งเสียงคำรามเหมือนยุติความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราในรูปแบบหนึ่ง แม้พายจะพูดเช่นนี้แต่เสือกลับไม่หันมามอง สหายผู้ดุร้ายสัตว์ซึ่งทำให้พายมีชีวิตอยู่ต่อ ได้หายไปจากชีวิตของเขานับแต่นั้นมา เขาได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนที่ผ่านมา เมื่อจากมาเขาน้ำตารินไหล ไม่ใช่เพราะได้รับความช่วยเหลือ แต่เป็นเพราะเสือจากเขาไปแล้วจากเขาไปอย่างง่ายดาย เสือไม่มีความรู้สึก พายจำคำสอนของพ่อในวัยเด็กได้แต่เขาบอกว่าตนเองต้องเชื่อ ว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงเงาสะท้อนในสายตาของเสือ ไม่ได้ร่ำลากันด้วยซ้ำไป เขาไม่ได้ร่ำลาแฟนสาวไม่ได้ร่ำลาครอบครัวไม่ได้ร่ำลาเสือเหมือนกับว่าเขาจะเอื้อนเอ่ยคำพูดที่คล้ายคลึงกันหลายครั้ง ทว่าครั้งนี้เขากลับหลั่งน้ำตา ผู้ชมเงียบ เมื่อพายได้รับความช่วยเหลือไม่มีใครส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ แต่พวกเขาจมอยู่กับความเจ็บปวดกับการจากไปของเสือเช่นเดียวกับพาย ใช่แล้ว ความเจ็บปวดย่อมมีอยู่แล้วเพราะพวกเขาอยู่ร่วมกันมามากกว่า สองร้อย วัน พึ่งพากันแอละกันเพื่อเอาชีวิตรอด ดิ้นรนไปด้วยกันเปลี่ยนจากศัตรูกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทาง ไม่มีใครเกลียดเสือตัวนี้ ทุกคนชอบเสือตัวนี้ด้วยซ้ำไป ถ้าเสืออยู่เป็นเพื่อนพายต่อไปได้คงจะดี พายสูญเสียทุกอย่างยกเว้นเสือแต่เสือเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า เสือจึงทิ้งเขาไป ฉันคิดว่าเสือมีความรู้สึกต่อพาย หลังจากอยู่ด้วยกันสองร้อยกว่าวัน บางทีเสืออาจมองว่าพายเป็นเจ้านานหรือไม่ก็เป็นเพื่อนแล้วก็ได้ เรื่องนี้ยอดเยี่ยมกว่าที่คิดไว้ซะอีก ครึ่งชั่วโมงแรกน่าเบื่อมากการปูเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวไม่มีความหมายอย่างที่คิดไว้จริงๆ ช่วงแรกมีปัญหาเรื่องจังหวะหนังเรื่องนี้ใช้เวลาสองชั่วโมง แต่กว่าจะเริ่มตื่นเต้นก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ฉันรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีแง่คิด ผมคิดว่านี่เป็นหนังเชิงพาณิชย์ หลังจากดูแล้วกลับรู้สึกว่ามีกลิ่นอายของหนังเชิงศิลปะ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ประสาทสัมผัสของผู้ชมนั้นไม่ว่องไวเท่ามืออาชีพ แต่พวกเขาก็ค่อยๆตระหนักได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่ภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ มีหนำซ้ำยังเปี่ยมไปด้วยประเด็นให้ขบคิด ทั้งมนุษย์และธรรมชาติ ทั้งความอยู่รอดและเพียรพยายาม ทั้งพลังแห่งความศรัทธา ทั้งความสำคัญของมิตรภาพ การเปรียบเปรยและความหมายแฝงที่คล้ายคลึงกันมากมาย นี่คือคุณสมบัติทั่วไปของภาพยนตร์เชิงศิลปะ ทว่ากระบวนการนี้ไม่น่าเบื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุการณ์เรืออับปางเริ่มต้นขึ้น ก็แทบดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ตลอดทั้งเรื่อง นี่คือหนึ่งในแง่มุมมหายากซึ่งทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกับภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ หัวคิ้วของอันซี่ขมวดยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่ เขายังคงส่ายหน้า ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก เขาไม่เชื่อว่าจะง่ายขนาดนั้น เจียงจู่ไม่รู้ว่าอันซี่กำลังคิดอะไรอยู่ เธอกำลังแสดงความคิดเห็นของตนเอง ในช่วงแรกน่าเบื่อหลังจากเรืออับปางก็ตื่นเต้นขึ้นมา แต่ตอนจบดูเหมือนจะขาดพลังไปสักหน่อย รู้สึกเหมือนขาดความน่าสนใจไป ถ้าเจียงจู่ให้คะแนนเธอจะให้แปดคะแนน นี่คือภาพยนตร์ที่ควรได้รับแปดคะแนน มันดีทีเดียวแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น อย่างไรก็ตามนี่ไม่นับว่าเป็นฉากจบอย่างเป็นทางการ ภาพยนตร์ยังไม่จบ บนหน้าจอยักษ์ ดูเหมือนว่าภาพยนตร์เริ่มขมวดปมจบแล้ว เนื่องจากผมเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว บริษัทขนส่งทางเรือจึงส่งคนสองคนมาตามมาหาผม พวกเขาต้องการตรวจสอบสาเหตุที่เรืออับปางและจัดการกับการเรียกร้องสินไหมทดแทน พายบอกกับนักเขียน ภาพตัดไปหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่จากบริษัทขนส่งทางเรือไม่เชื่อเรื่องราวของเขา จะเป็นไปได้อย่างไรที่มีเกาะซึ่งเต็มไปด้วยเมียแคทนับหมื่นนับพันตัวแต่กลับไม่ถูกค้นพบ กล้วยจะไปลอยน้ำได้อย่างไร ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันสักพัก พวกเขาคิดว่านี่ไม่ใช่ความจริง ในที่สุด พายก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง พวกคุณไม่ต้องการสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ต้องการความประหลาดใจ ไม่ต้องการจินตนาการ ไม่ต้องการสัตว์และเกาะ สีหน้าของพายเปลี่ยนไป ผู้ชมในโรงฉายพากันตกตะลึง พวกเขาเชื่อในสิ่งที่พายพูดไปแล้ว ทว่าคำพูดนี้ของพายดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติ ในเวลานี้ พายเล่าเรื่องที่สอง รอดมาสี่คนพ่อครัวกะลาสีเรือขึ้นเรือก่อนพ่อครัวใช้ห่วงชูชีพดึงผมขึ้นเรือ แม่ผมเกาะบนกองกล้วยก่อนลอยมาขึ้นเรือ พ่อครัวคนนั้นน่ารังเกียจเขากินหนูเขาเหมือนกับสัตว์ป่ากะลาสีเรือขาหักเมื่อเขากระโดดลงเรือ เมื่อพายเล่าเรื่องสีหน้าของเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งทางเรือก็เปลี่ยนไป และเบื้องหน้าของหน้าจอยักษ์ ผู้ชมบางคนสับสน บางคนขมวดคิ้วมุ่น พวกเขาตระหนักได้ถึงความผิดปกติ เป็นความผิดปกติที่อันซี่ตระหนักได้ก่อนหน้านี้ พาย โกหก ทั้งสองเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเป็นจริงอีกเรื่องหนึ่งเป็นเท็จ นักเขียนเข้าใจแล้วเขาเชื่อมโยงทั้งสองเรื่องเข้าด้วยกัน ในทั้งสองเรื่องนี้ม้าลายและกะลาสีเรือขาหักเหมือนกัน ไฮยีน่าฆ่าม้าลายและลิงอุรังอุตัง เพราะฉะนั้นไฮยีน่าคือพ่อครัวกะลาสีเรือคือม้าลายแม่ของคุณคือลิงอุรังอุตังคุณก็คือเสือ กลับตาลบัตรเอียดเอียดเมื่อคำพูดของนักเขียนหยุดลงทันใดนั้นในโรงฉายก็เกิดเสียงแหลมเสียดโสตประสาทคล้ายกับว่าส้นรองเท้าถูพื้นอย่างแรง ทำให้ระคายหูรู้สึกกระวนกระวายแสงจากหน้าจอยักษ์ส่องบนใบหน้าของผู้ชมสะท้อนสีหน้าซึ่งแลดูหวาดผวาขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ใบหน้าของพวกเขาซีดเผือดจนน่ากลัว ในโรงฉายประหนึ่งอุณหภูมิลดลงกระทันหันอากาศเย็นลงจนทุกสิ่งแทบหยุดนิ่ง หูเจียงจูลมหายใจหนักหน่วงหน้าอกของเธอกระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรงดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ความจริงนี่แหละคือความจริงความจริงอันโหดร้ายกะลาสีเรือคือม้าลายเขาขาหักไม่มีแรงป้องกันตนเองพ่อครัวคือไฮยีน่านิสัยดุร้ายส่วนแม่คือลิงอุรังอุตังที่คอยปกป้องตัวเอกและตัวเอกคือเสือที่จบเรื่องทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพ่อครัวฆ่ากะลาสีเรือและฆ่าแม่ของเขาส่วนพายก็ฆ่าพ่อครัว มีที่ไหนกันการผจญภัยในจินตนาการไม่มีอะไรมากไปกว่ามนุษย์ซึ่งเข่นฆ่ากันเพื่อความอยู่รอด ในเรือชูชีพลำแคบๆมีการฆาตกรรมอันน่าสยดสยองเกิดขึ้นต่อเนื่องนี่มันนรกบนดินชัดๆภายใต้เปลือกหุ้มอันงดงามของภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม เหมือนกับมหาสมุทรเงียบสงบเหนือผิวน้ำนั้นสงบไร้คลื่นลมทว่าแท้จริงแล้วยังมีกระแสน้ำเชี่ยวกรากอยู่ด้านล่าง ฉากอันตระการตานี้ยิ่งงดงามมากเท่าใดยิ่งอันตรายถึงชีวิตมากเท่านั้น ไม่สิไม่ใช่แค่การฆ่านี่ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดขององค์การฆ่าและการฆ่าบนเรือชูชีพลำแคบนี้มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นนั่นคือพวกเขาหิวโหยสุดขีด เพื่อความอยู่รอดพวกเขากินคนอึกเจียงจูรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อยโครมหลังจากความเงียบสงบขั้นสูงสุดทั่วทั้งโรงฉายต่างแตกตื่นขึ้นมาทันที ผู้ชมเริ่มส่งเสียงร้องราวกับคลุ้มคลั่งบางคนถึงกับกรีดร้องบางคนลุกขึ้นมาอย่างทนไม่ไหว แม่เจ้าโวยขนลุกไปทั้งตัวน่ากลัวมากน่ากลัวสุดๆกลายเป็นว่าในการผจญภัยในจินตนาการไม่มีม้าลายไม่มีลิงอุรังอุตังไม่มีไฮยีน่าและไม่มีเสือทั้งหมดนี้คือเรื่องที่ตัวเอกสร้างขึ้นที่จริงแล้วสัตว์เหล่านี้ก็คือคนพวกเขาฆ่ากันเองพวกเขากินคนด้วยกันเอง ให้ตายเถอะที่แท้บนเรือก็ไม่มีสัตว์มีแต่คน กินศพจะอ้วกให้บ้าเอ๋ยทำไมถึงน่ากลัวขนาดนี้ฉันคิดจริงๆนะว่าเป็นเรื่องราวระหว่างตัวเอกกับสัตว์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่สัตว์ที่กำลังเล่นเกมผู้อ่อนแอคือเหยื่อของผู้แข็งแกร่งแต่กลับเป็นคนที่กินคนเมื่อสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ ฉันเข้าใจแล้วแม่งฟันบนเกาะกินคนที่ไหนกันละนั่นมันฟันจากศพชัดๆความเป็นคนดับสูญไปแล้วเรื่องราวที่สวยงามมหาสมุทรที่น่าทึ่งทำไมความจริงถึงโหดร้ายแบบนี้ ผมถูกเสี้ยนในหลอกแล้วพล็อตเรื่องด้านหน้ามีแต่หลุมพรางขุดหลุมพรางไว้เยอะมาก ผมยอมแล้วเสี้ยนในสุดยอดผมยอมแพ้ยอมแพ้แล้วจริงๆมุมมองทั้งสามของผมถูกทำลายไปแล้วอัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ผู้ชมต่างตกใจจนอึ้งไปความหวาดกลัวกำลังถั่งโถม ภาพยนตร์ไม่ได้กล่าวถึงว่าพวกเขากำลังกินศพแต่จากการอุปมาของสัตว์แม้แต่ผู้ชมที่โง่เขลาเบาปัญญาก็ยังเข้าใจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงหน้าซีดและตัวสั่น การพลิกผันอันน่าตกตะลึงทำลายมุมมองทั้งสามของผู้คนไปแล้วสิ้นและทำให้พวกเขาเคลือบแคลงทุกฉากที่พวกเขาได้รับชมมาก่อนหน้า ขณะนี้เมื่อมองย้อนกลับไปทุกส่วนของเรื่องล้วนเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ถึงขั้นที่แม้แต่หนูตัวเล็กๆซึ่งไม่ได้สร้างภาพจำใดและแทบถูกทุกคนมองข้ามก็ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง คืนนี้ฉันน่าจะนอนไม่หลับเจียงจูอดทนกับความรู้สึกไม่สบายเสียงของเธอสั่นเครือ เซี่ยในบ้าไปแล้วเขาคิดเรื่องที่น่ากลัวแบบนี้ออกมาได้ยังไงเห็นชัดๆว่าฉันเขียนบทมาตั้งหลายปีดูหนังมาตั้งหลายปีนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันกลัวหนังเชิงศิลปะ กลัวแล้วกลัวแล้วจริงๆสิ่งที่น่ากลัวนั้นไม่ใช่ภาพไม่มีแม้แต่ฉากกินเนื้อสัตว์ในภาพยนตร์ด้วยซ้ำไปแต่นั่นคือสิ่งที่ชวนขนหัวลุกที่สุด เพราะทุกคนสามารถจินตนาการได้ยิ่งจินตนาการยิ่งตื่นตระหนกอย่างไรก็ตามในปฏิกิริยาตอบสนองรุนแรงของเจียงจูอันซี่ถอนหายใจยาวเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้เจียงจูนิ่งอึ้ง คุณคิดว่านี่คือความจริงหรือคุณคิดว่าเรื่องที่สองเป็นความจริงคุณคิดว่าเซี่ยในไม่ได้โกหกคุณสองครั้งติดต่อกัน คุณคิดว่านี่เป็นคำตอบที่น่ากลัวที่สุดหรือ อันซี่วางมือลงบนตำแหน่งของหัวใจหัวใจของเขาเต้นไม่เป็นสำร่างกายของเขาเย็นเฉียบราวกับว่าเขากำลังจะหยุดหายใจ เขาคิดมากกว่าผู้ชมและมองเห็นมากกว่าผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึกหวาดกลัวกับความสยดสยองของภาพยนตร์เรื่องนี้ยิ่งกว่าใคร ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบยังมีเวอร์ชั่นที่สามบนหน้าจอขนาดยักษ์ตอนจบดวงตาของพายจ้องมองไปยังนักเขียนผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุในทะเลทั้งสองเวอร์ชั่นคุณชอบเวอร์ชั่นไหนมากกว่ากัน นักเขียนไม่ได้ตอบในทันทีหลังจากเงียบไปหลายวินาทีผู้เขียนเอ่ยว่าเวอร์ชั่นที่มีเสือเวอร์ชั่นนั้นสนุกว่า ขอบคุณพายดูโล่งใจขึ้นมาอันที่จริงคำถามของพายคล้ายกับกำลังถามผู้ชมมากกว่าถามนักเขียน เรื่องราวทั้งสองเวอร์ชันนี้คุณชอบเวอร์ชันไหนมากกว่าในโรงฉายผู้ชมซึ่งกำลังตื่นตระหนกเงียบลงหลายวินาทีราวกับว่าพวกเขากำลังสำรวจหัวใจของตนเองอยู่ ทั้งสองเรื่องนี้ตนเองชอบเรื่องใดมากกว่ากันผมชอบเรื่องที่มีเสือมากกว่าเหมือนกับนักเขียนคนกับเสือกลายเป็นคู่หูคนละขั้นในทะเลเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีกว่าสองร้อยวันผมทำใจทำลายความยืนหยัดและมุ่งมั่นที่สวยงามแบบนี้ไม่ไหวหรอก ฉันชอบเวอร์ชั่นที่ไม่มีเสือถึงในหนังจะไม่ได้บอกไว้ชัดเจนแต่ปฏิกิริยาของพายบอกกับทุกคนว่าเรื่องที่สองเป็นเรื่องจริงแม้ว่าเรื่องจริงจะโหดร้ายแต่โลกความเป็นจริงก็โหดร้ายด้วยตัวมันเองอยู่แล้วฉันคิดว่าการเลือกเสือคือการหลีกหนีจากความจริงอย่างหนึ่ง หนังทั้งเรื่องคือการหลอกลวงการหักมุมของพ่อเพนไงสุดยอดมาก ถ้าไม่มีคำอธิบายของจุดหักมุมในตอนท้ายตอนที่ฉันเดินออกจากโรงหนังฉันอาจยังคิดว่าตัวเองดูหนังเกี่ยวกับการเดินทางในจินตนาการของพายจริงๆก็ได้ ทั้งที่มีคำใบ้ให้เห็นตั้งแต่แรกเยอะขนาดนี้แต่ฉันกลับนึกไม่ออกเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือฉันพบว่าตัวเองไม่ได้โกรธหลังจากถูกหลอกแต่กลับตกหลุมพรางด้วยความเต็มใจเพราะมีลางคำใบ้หลายอย่างคนเขากลบไว้เป็นอย่างดีถ้าลองคิดดีๆขณะที่ดูจะสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่บางทีอาจเป็นเรื่องยากที่คำตอบจะเหมือนกันเจียงจูซึ่งเป็นนักเขียนบทก็มีคำตอบของเธอเอง ในขณะนั้นจู่ๆอันซี่ก็หันหน้ามามองเจียงจูซึ่งกำลังจมอยู่ในห้วงความคิด ซื้อตั๋วอะไรอยากดูรอบสองมีหลายอย่างที่อันซี่อยากยืนยันอีกครั้งเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจอย่างถ่องแท้เมื่อดูเพียงแค่รอบเดียว ภาพยนตร์เรื่องนี้คล้ายกับเป็นแนวสืบสวนสอบสวนรูปแบบผู้เล่าเรื่องที่เชื่อถือไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดเต็มไปด้วยการหลอกลวงจากผู้เขียนบทฉากต่างๆผู้กำกับทำหน้าที่ปกปิดจนกระทั่งเกิดจุดพลิกผันที่ชวนตกตะลึงในช่วงสุดท้าย กล่าวได้ว่าหากปราศจากจุดพลิกผันที่ทำให้ผู้ชมต้องอ้าปากค้างภาพยนตร์เรื่องนี้นับได้ว่าเป็นเพียงภาพยนตร์การเอาชีวิตรอดในท้องทะเลที่ยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งเท่านั้น แต่ด้วยจุดพลิกผันนี้ทุกสิ่งกลับแต่แตกต่างออกไป แทบทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้รับชมภาพยนตร์สองเรื่องพร้อมกัน สิ่งที่แน่นอนก็คือคำวิจารณ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้จะสูงถึงอีกหลายระดับหลังจากการพลิกผันในช่วงท้ายทำให้ผู้ชมเชื่อว่ากลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกหลังจากดูเรื่องราวในตอนสุดท้ายจบแล้วจึงจะเป็นเป็นเสน่ห์ที่ลงตัวที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้เจียงจูพยักหน้าเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาขณะที่กำลังจะซื้อตั๋วก็พบว่ากลุ่มแชทของนักเขียนบทในเวลานี้คึกคักอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนมากมายต่างกำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เจียงจูไม่ได้กดเปิดกลุ่มแชทเจียงจูเริ่มซื้อตั๋วรอบที่สองเธอต้องการย้อนโครงเรื่องความแตกต่างคือตอนนี้เธอมีความคิดมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้นี่คือบทภาพยนตร์ที่ควรค่าแก่การศึกษาโดยละเอียด แน่นอนเจียงจูและอันซี่มีความเข้าใจตรงกันและไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับรางวัลดราก้อนอวอร์ดในปีหน้าแม้ว่าหลังจากรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วทั้งสองจะรับรู้ได้ถึงผลกระทบที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีต่อดราก้อนอวอร์ดก็ตาม กลุ่มนักเขียนบทบลูสตาร์ดังที่เจียงจูสังเกตเห็นทั้งกลุ่มกำลังเดือดพล่านนักเขียนบททุกคนซึ่งได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ล้วนตกตะลึงกับตอนจบ บ้าชะมัด plot twist ตอนจบทำฉันกลัวแทบตายเหงื่อแตกพลั่กหนังทั้งเรื่องเป็นการฉากลวงนักปรับเสียงเปียโนในตอนนั้นหักมุมแล้วหักมุมอีกแต่การหักมุมของหนังเรื่องนั้นค่อนข้างสร้างสรรค์การหักมุมของหนังเรื่องนี้กลับราบรื่นเป็นธรรมชาติหนังเรื่องนี้ต้องดังระเบิดแน่ๆการหักมุมในตอนท้ายเรียกได้ว่าน่าทึ่งมากเซี่ยในคือราชาแห่งการหักมุม ก่อนดูนึกว่าเป็นหนังเชิงพาณิชย์ดูไปสักพักถึงรู้ว่าเป็นหนังเชิงศิลปะดูไปครึ่งเรื่องคิดว่าเป็นหนังสร้างแรงบันดาลใจดูจบถึงรู้ว่านี่มันหนังสยองขวัญชัดๆพลิกผันแค่จุดเดียวเปลี่ยนทั้งเรื่องเลยบ้าไปแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการตีความในตอนจบใครจะไปคิดว่าสัตว์เหล่านี้คือมนุษย์จริงๆ ตอนต้นเรื่องพ่อบอกว่าความแตกต่างระหว่างสัตว์กับคนคือคนสัตว์ไม่มีความเป็นคนแต่หนังกลับบอกเราว่ามนุษย์เพียงแค่มีจุดต่ำสุดของมาตรฐานสูงกว่าสัตว์ก็เท่านั้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังขึ้นมาจริงๆมนุษย์ก็สามารถละทิ้งเรื่องเหล่านี้ได้ อย่าลืมว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกันแน่นอนว่ามีความเป็นสัตว์อยู่ด้วย ที่แท้เสือก็เป็นตัวแทนของธรรมชาติของสัตว์ในตัวเอกดังนั้นเมื่อพายได้รับความช่วยเหลือเสือจึงจากไปและความเป็นมนุษย์ก็กลับมาการอุปมานี้ยอดเยี่ยมมาก ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำแต่ละแห่งผู้ชมกลุ่มแรกซึ่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบพร้อมกันต่างแตกตื่นไม่มีใครคาดคิดว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของภาพยนตร์เรื่องนี้จะน่ากลัวถึงเพียงนี้ คุกเข่าให้กับจินตนาการของพ่อเพนเงย พ่อเพนเงยเป็นคนอ่อนโยนกลับเขียนเรื่องที่โหดร้ายและน่ากลัวจนสิ้นหวังขนาดนี้ออกมาได้ยังไง ฉันไม่กลัวหนังสยองขวัญแต่พอดูหนังเรื่องนี้จบแล้วฉันกลัวขึ้นมาจริงๆ ขนลุกไปทั้งตัวตอนที่พายเล่าเรื่องเวอร์ชั่นสองผมสมองชาขนหัวลุกซู่ หลังจากดูจบและมานึกถึงเรื่องทั้งหมดแล้วฉันรู้สึกว่าภาพสวยๆพวกนั้นคือตลกร้ายดีๆนี่เอง ภาพสวยมากใครจะไปรู้ว่ามีความลับมากมายซ่อนอยู่ใต้ภาพนี้ ไม่ต้องพูดถึงพล็อตเรื่องหรอกแค่ special effect อย่างเดียวก็ขั้นสูงแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่พ่อเพนเงยสร้างหนังด้วยเงินลงทุนมหาศาลผมรู้สึกว่าทั้งเวทีเหมาะสำหรับเซี่ยแนงที่จะแสดงฝีมือมากกว่าหนังทุนต่ำไม่มีทางสร้างความตกตะลึงได้มากขนาดนี้ บนโลกออนไลน์ความคึกคักแบบเดียวกันเสียงอึกทึกแบบเดียวกันความตกตะลึงแบบเดียวกันทั้งปู้ลวบล็อกและเว็บบอร์ดหลักต่างๆล้วนฮือฮาไม่แพ้กัน คนนับไม่ถ้วนกำลังพูดคุยเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้สุดยอดมาก สรุปว่าพายกินใคร คงเป็นแม่ของเขาพวกคุณอาจไม่ทันได้สังเกตว่าพอพายออกจากเกาะกินคน เกาะกินคนนั้นดูเหมือนจะมีรูปร่างเหมือนศพผู้หญิง และที่พายเจอฟันก็เพราะเขากินเจอส่วนของฟัน เพราะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจออกจากเกาะกินคน เพราะเขาตระหนักได้ว่าถ้าตัวเองทำแบบนี้ต่อไปจะต้องเสียสติอย่างแน่นอน แม่เจ้าโวยเป็นแบบนั้นหรือ ฉันคิดว่าเกาะกินคนคือแฟนสาวดังนั้นเขาเลยผูกเชือกที่แฟนมอบให้กับเกาะกินคน แถมตอนที่เขาพูดถึงแฟนสาวเขาเคยพูดประโยคหนึ่งว่าผมจำไม่ได้ว่าผมบอกลาเธอยังไง คำไม่ยังไม่ชัดเจนพออีกหรือ มีการอุปมาเยอะมากงั้นหนูหมายถึงใครล่ะ ผมว่าเกาะกินคนคือแม่หนูคือแฟนสาวแฟนสาวน่าจะแอบขึ้นมาซ่อนตัวบนเรือล่วงหน้า เพราะพายจำไม่ได้ว่าบอกลากับแฟนยังไง แต่ความจริงคือเขาไม่ได้บอกลาแฟนสาว ทั้งสองคนขึ้นเรือมาด้วยมาด้วยกัน ให้ตายเถอะคอมเมนต์ก็เทพกันเกินไปผมไม่เห็นจะเข้าใจเลย งั้นเมียแคทบนเกาะกินคนหมายความว่าอะไร ในเมื่อเกาะนี้ไม่มีอยู่จริงเมียแคทก็เป็นของปลอมหรือ ยังไม่เข้าใจหรือ เมียแคทไม่กลัวคนเกาะกินคนคือศพบนศพมีอะไรที่ไม่กลัวคน หนอน เมียแคทคือหนอน โอยหยุดพูดได้แล้วผมจะกินข้าว มุมมองทั้งสามพังทลายตอนที่ผมดูเรื่องนี้ยังบอกกับแฟนอยู่เลยว่าเมียแคทน่ารักมาก เมียแคทเป็นสัตว์ในทะเลทรายบนเกาะจะมีเมียแคทได้ยังไงเพราะงั้นพายโกหกถ้าคิดว่าเมียแคทบนเกาะไม่กลัวคนหนอนก็ไม่กลัวคนจริงๆและหนอนก็มีโปรตีนด้วยฉะนั้นเมียแคทเท่ากับหนอนก็สมเหตุสมผลอยู่นะพวกเขาลอยอยู่ในทะเลมานานกว่าสองร้อยวันแล้วซากศพนี้ต้องมีหนอนอยู่แล้วและสิ่งที่พายกินหลังจากนั้นน่าจะเป็นของเน่าอย่าลืมว่าเสือก็กินของเน่าได้ ฉันดูเรื่องนี้ไม่ไหวจริงๆเทพจากเว็บบอร์ดหนักปรากฏตัวบ่อยครั้งการตีความมากมายทยอยปรากฏขึ้นและการตีความบางส่วนสอดคล้องกับเรื่องราวอย่างสมบูรณ์ บางคนกระจ่างบางคนคิดเห็นแตกต่างไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรการตีความเหล่านี้ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คนครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากการตีความเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยแม้ว่าภาพยนตร์จะเว้นช่องว่างไว้มากมายแต่ก็มีคำใบ้อยู่มากมายเช่นกัน เนื่องจากภาพยนตร์ไม่ได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนและเวอร์ชั่นที่สองใช้เวลาเล่าเพียงไม่กี่นาทีจึงเหลือพื้นที่ทำให้ผู้ชมตีความได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือซีรีส์สยองขวัญระดับตำราเรียนถึงขั้นที่มีคนทะเลากันขึ้นมาว่าการตีความใดเป็นเรื่องจริง ต่างคนต่างมีทฤษฎีของตนเองต่างคนต่างมีความคิดของคนเองไม่ว่าจะเป็นความคิดใดก็ล้วนน่าสะพรึงกลัวและพลิกข้อสรุปทั้งหมดก่อนเกิดจุดพลิกผันของภาพยนตร์เรื่องนี้ และเมื่อชาวเน็ตคิดว่าพวกเขาเข้าใกล้ความจริงมากแล้ว ก็มีคนสังเกตว่าหลงหยางนักเขียนบทชื่อดังบนบลูสตาร์ก็โพสต์บนเว็บบอร์ดภาพยนตร์โดยหัวข้อของโพสต์คือ ไร้เดียงสาเกินไปพวกคุณคิดว่าเรื่องที่สองของพายเป็นความจริงทั้งหมดหรือ นักเขียนบทชื่อดังสายนักเขียนบทเป็นแกนหลักถึงกับเขียนบทวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องชีวิตอัศจรรย์ของพาย แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญอยู่ที่หลงหยางถึงกับบอกว่าเรื่องที่สองที่พายเล่าไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ในขณะนั้นชาวเน็ตต่างทำตาโตด้วยความตกตะลึงโอ้โหเวอร์ชั่นที่สองยังไม่ใช่ความจริงอีกหรือพวกเราตีความกันอย่างน่าสยดสยองถึงขนาดนี้แล้วเขายังบอกว่าไร้เดียงสาอีกหรือ คุณแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ได้พยายามไม่ได้ปั่นกระแส หากหลงหยางไม่ใช่นักเขียนบทแนวหน้า เขาคงถูกสาปส่งอย่างแน่นอนเมื่อคิดว่าคนคนนี้คือมืออาชีพชื่อดัง ชาวเน็ตจำต้องอดกลั้นเพียงแต่ลอบบ่นในใจอย่างงอดไม่ได้ หลงหยางมีความตั้งใจที่จะคว่ำจุดพลิกผันของภาพยนตร์ ต้องเข้าใจว่าไม่ว่าชาวเน็ตจะถกเถียงกันอย่างไร จุดยืนของพวกเขายังคงอยู่ที่เรื่องราวเวอร์ชั่นที่สอง ไม่มีใครเคลือบแคลงในความเป็นจริงของเวอร์ชั่นที่สองเลย เอาเถอะ เมื่อพิจารณาว่าหลงหยางมีชื่อเสียงโดยรวมในทางที่ดี และเป็นนักเขียนบทฝีมือเยี่ยมชาวเน็ตจึงคลิกเข้าไปยังโพสต์ของหลงหยางด้วยความสงสัย ผลปรากฏว่า ทันทีที่คลิกเข้าไปในโพสต์ทุกคนก็เห็นบรรทัดแรก ก่อนอ่านการตีความนี้โปรดตอบคำถามสามข้อของผมที่จริงแล้วคำถามมีมากมายแต่ผมไม่อยากสร้างความยุ่งยากให้กับทุกคน คำถามข้อที่หนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบทำไมพายไม่เคยอธิบายสาเหตุการอับปางของเรือโดยสาร เขาไม่รู้อะไรเลยจริงหรือ คำถามข้อที่สองทำไมแม่ของพายทุบตีพ่อครัวแต่พ่อครัวไม่ตอบโต้การออกแบบอุปนิสัยตัวละครก่อนหน้านี้ไร้ประโยชน์หรือ คำถามข้อที่สามทั้งที่การเกริ่นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเป็นเวลา สามสิบ นาทีในช่วงต้นของภาพยนตร์น่าเบื่อปานนั้น ทำไมไม่ลบทิ้งไปด้วยฝีมือระดับเซียนแนเขาจะไม่รู้เชียวหรือว่าการเกริ่นเรื่องเป็นเวลา สามสิบ นาทีนั้นนานเกินไป ทำไมล่ะ ชาวเน็ตสับสนกับคำถามสามข้อของหลงหยางขึ้นมา ทันใดนั้นเอง ความคิดที่น่าสะพรึงกลัวผ่านเข้ามาในใจของทุกคน เป็นไปได้ไหมว่าเรื่องราวเวอร์ชั่นที่สองที่พายเล่าก็เป็นคำโกหกเช่นเดียวกัน ถ้าหากเรื่องราวเวอร์ชั่นแรกคือเรื่องโกหก แล้วใครจะกล้าเล่าเวอร์ชั่นที่สอง พายไม่ได้โกหกหรือ